ทำจิตให้ยินดีแล้วกล่าวสองคำนี้ก็ได้บุญมหาศาล ท่านผู้ฟังคะ เราชาวพุทธคุ้นชินกับคำว่าสาธุ แต่เชื่อว่าหลายท่านคงไม่รู้ความหมาย และคงไม่รู้ถึงเหตุผล ที่เรานั้นต้องกล่าวคำนี้ รู้เพียงว่าเป็นคำพูดที่ติดปาก ที่ปู่ย่าตายายเราพากล่าวค่ะ และหลังจากฟังคลิปนี้แล้วท่านผู้ฟังจะเข้าใจความหมายของคำว่าสาธุ และอยากกล่าวคำนี้ตลอดทั้งวันแน่นอนค่ะ คลิปนี้บัวบูชาชาแนล ขอน้อมนำมาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ สาธุเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต สาธุแปลว่าดี ถูกต้อง ยอดเยี่ยม ประสบผลสำเร็จ ทั้งภาษาบาลีและสันสกฤตใช้คำว่าสาธุ เป็นคำแสดงว่า เห็นด้วยกับเรื่องที่พูด หรือสิ่งที่ทำ หรือใช้ในประโยคคำสั่งหรือประโยคขอร้องเพื่อแสดงความสุภาพ ในสังคมไทยนั้นคำว่าสาธุเป็นคำที่พระภิกษุสงฆ์ใช้เปล่งวาจาเมื่อแสดงว่าเห็นด้วย ยอมรับว่าเหมาะสมดีงาม ฆราวาสมักเปล่งคำนี้เมื่อฟังเทศนาจบ หรือเมื่อพระให้พร ส่วนพระสงฆ์จะเปล่งคำว่าสาธุออกมาพร้อมกัน เพื่อแสดงว่ารับรองมติของที่ประชุมสงฆ์ หรือรับรองพิธีกรรมหรือสังฆกรรมที่เพิ่งทำเสร็จสิ้นไป เช่นในพิธีทอดกฐิน เมื่อเจ้าภาพกล่าวคำถวายผ้ากฐินแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งจะถามว่า ควรจะมอบผ้ากฐินแก่ภิกษุ ภิกษุอีกรูปหนึ่ง จะเสนอชื่อภิกษุที่สมควรได้รับผ้ากฐิน เมื่อที่ประชุมสงฆ์มีมติเห็นชอบที่จะมอบให้แก่ผู้นั้นแล้ว ก็จะกล่าวพร้อมกันว่าสาธุ ในการถวายสังฆทาน เมื่อผู้ถวายกล่าวคำถวายสังฆทานแล้ว พระสงฆ์จะกล่าวคำว่าสาธุ ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อเวลาที่เราได้ทำบุญใดๆแล้ว หากมีคนเห็นการกระทำของเราแล้วเขากล่าวคำว่าสาธุ บุญนั้นมีความอัศจรรย์มาก ในเรื่องของการสร้างบุญ เราต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทำบุญเองก็ย่อมได้บุญ ชวนผู้อื่นทำบุญก็ได้บุญ แม้บางครั้งจะไม่ได้สละทรัพย์เป็นเจ้าของวัตถุทาน ไม่ได้เป็นผู้ถวายทานด้วยมือ อีกทั้งไม่ได้อยู่ร่วมในการให้ทานกับเขาด้วย แต่มารู้ทีหลังว่าคนอื่นเขาให้ทาน รู้แล้วก็รู้สึกยินดีเลื่อมใสไปกับเขา บุคคลนั้นก็จะพลอยได้รับผลของบุญด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านผู้ฟังคะ การอนุโมทนาบุญว่าสาธุ สาธุ สาธุ เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งกับการโมทนาบุญกับการทำทานของผู้อื่นเท่านั้น ถ้าเป็นการโมทนาในการสร้างบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้า หรือพระอริยสงฆ์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้ว ก็จะยิ่งก่อเกิดผลบุญมหาศาล ในพุทธชาดกและพุทธประวัติ เราเห็นเสมอว่าคนที่ทำบุญสร้างบารมีจริงๆคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กระทำเพียงการโมทนาบุญอย่างเดียวกับผู้ที่บำเพ็ญบารมีสูงสุด ก็ย่อมได้ผลบุญมากตามไปด้วย อัตราส่วนที่เกิดจากการโมทนาบุญนั้นเป็นอย่างไร เรื่องนี้เป็นที่สงสัยกันมากว่า การกล่าวโมทนาบุญนั้นจะได้บุญมากน้อยเท่าไหร่ เห็นคนอื่นทำดีแล้ว เราไปขอแบ่งบุญของเขามาอย่างนั้นหรือ หรือว่าโมทนาแล้วเป็นการขโมยบุญจากผู้ทำบุญมาหรือไม่ อานิสงส์ที่พึงจะได้รับจากการโมทนาบุญนั้น เทียบได้กับผลกำไรจากการใช้จิตทำบุญ ไม่ต้องลงทุนเอง ถ้าได้ทำอย่างตั้งใจจริง ด้วยจิตยินดีอย่างเต็มเปี่ยมในคุณงามความดีที่ผู้อื่นทำ ก็อาจได้บุญมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เป็นเจ้าของบุญ หรือผู้ที่กระทำบุญนั้นย่อมได้บุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ส่วนผู้ที่ตั้งใจโมทนาบุญก็ได้ไปครั้งละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากมีผู้ที่มาทำบุญผ่านไปสิบคน เราก็ได้โมทนาบุญนั้นกับเขา บุญก็จะประมาณ เก้าร้อย มากกว่าเจ้าของบุญทำบุญในแต่ละรายเสียอีก เป็นเคล็ดลับการทำบุญสร้างบารมีให้เต็มเร็วมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้วัตถุทานใดๆเลยนั่นเองค่ะ ในคัมภีร์อภิธานปทีปิกา ได้จำแนกการใช้คำว่าสาธุไว้หกในกล่าวคือ สุนทระหมายถึงดีงาม ทันหิกัมมะ เป็นการย้ำอีกครั้ง เพื่อให้การกระทำนั้นมั่นคงยิ่งขึ้น อายาจนะ เป็นคำอ้อนวอนหรือเรียกร้อง เมื่อเริ่มต้นจะพูดอย่างอื่นต่อไป สัมปติชนะเป็นการรับคำหรือยอมรับคำพูดของผู้อื่น สัจชนะหมายถึงคนดี สัมปะหังสา เป็นคำแสดงความยินดีหรือพอใจ ส่วนสาธุในภาษาไทยนั้น มีความหมายอย่างน้อยห้าอย่างด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง สาธุหมายถึงอนุโมทนา แสดงความยินดี ตกลง เห็นด้วย เช่น เวลาเราเห็นด้วยกับใคร ตกลง โอเค เราก็บอกว่าสาธุ เห็นด้วย เห็นด้วย สมมุติว่าเราเลือกตั้ง เห็นคะแนนเสียงเราก็บอกสาธุ ไม่ต้องปรบมือกราวๆ เพราะปรบมือเป็นของฝรั่งเขา ของไทยคือสาธุ เห็นด้วยเหมาะสมแล้ว หรืออาจารย์รู้ว่าลูกศิษย์กราบสวย อาจารย์ก็บอกสาธุดีแล้ว อนุโมทนายินดีด้วย สอง สาธุหมายถึง ยังประโยชน์ให้สำเร็จ คือให้สำเร็จประโยชน์ เช่นได้ยินคำว่า มัตตัญญุตาสทาสาธุ ความรู้จักประมาณ ให้สำเร็จประโยชน์เสมอ สาม สาธุหมายถึง ขอให้สมพรปาก กับคำอวยพรที่ท่านให้ อย่างเช่น อันนภาระในครั้งสมัยพุทธกาล เป็นคนยากจนเข็ญใจ ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้อธิษฐานคำว่าจนอย่าได้มี และจงได้รู้ธรรมอย่างท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ให้พรว่า อิจฉิตัง ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุ สังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยถามณี โชติระโสยถา แปลว่า ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี จึงรับว่าสาธุขอให้สมพรปากท่าน สี่ สาธุหมายถึงขอโอกาส อันนี้เป็นสำนวนของพระ อย่างสมมติว่าจะอาราธนาศีลก็จะขึ้นว่า สาธุสาธุมะยังพันเต เคยได้ยินบ้างหรือไม่คะ เหมือนกับว่าคนเป็นครูบาอาจารย์ จะทำอะไรก็ขอโอกาสพระเถระเสียก่อน เช่น จะเปิดหน้าต่างก็ขอโอกาสท่านอาจารย์ครับ ผมจะเปิดหน้าต่าง ทำอะไรต้องบอกผู้ใหญ่เสียหน่อย ไม่ใช่ทำอะไรพวดๆไป ขาดความเคารพ การทำขอโอกาสอย่างนี้ ท่านเรียกว่าสาธุ เป็นภาษาบาลี ภาษาไทยแปลว่าขอโอกาส ห้า สาธุหมายถึง แสดงความต้อนรับ แสดงความยินดีชัยโยโห่ร้องกราบไหว้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาสมเด็จสังฆราชหรือใครก็ตามเสด็จไปต่างประเทศ ต่างประเทศเช่นเนปาล เขานิยมเวลามาต้อนรับ เขาจะร้องสาธุตลอดทาง ที่มาต้อนรับสาธุตัวนี้ก็คือขอยินดีต้อนรับ ท่านผู้ฟังคะ ดังนั้นเวลาที่เราเห็นใครทำดี เราก็โมทนาบุญกับเขาด้วยการกล่าวว่าสาธุ จะเป็นการเสริมสร้างบารมี เสริมมงคล เป็นการสะสมบุญของตัวเราเองด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ